นายเดียวเป็นชายหนุ่มวัยยี่สิบกว่าปี อาศัยอยู่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน ติดเขตชายแดน เขานั้นเป็นเด็กกำพร้า อาศัยอยู่กับตาที่แก่มากแล้ว จนกระทั่งเขาอายุสิบสองปี ตาก็จากไป ทำให้เด็กชายในตอนนั้น ต้องดิ้นรนทำงาน หาเงินเพื่อเลี้ยงตัวเอง ประทังชีวิตของตนให้รอดมาได้ นายเดี่ยวนั้นทำงานทุกอย่าง ไม่ว่าใครจะใช้ให้ทำอะไร ก็ไม่เคยเกี่ยงงานเลยสักครั้ง หลายคนสงสารก็มักจะหยิบยื่นให้เขาเสมอ จนเขาอายุสิบหกปี ก็มีคนชักชวนให้ไปทำงานด้วย เป็นงานตัดไม้ เร่ร่อนไปไกล อยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง พอทำไปได้สักพัก งานก็เริ่มซบเซา นายเดี่ยวก็เปลี่ยนงานไปเรื่อยๆไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง อยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง ไม่มีแม้กระทั่งบ้านให้ซุกหัวนอน ด้วยความที่ทำงานตากแดด จากคนที่ผิวไม่ได้ขาวอยู่แล้ว ก็ยิ่งดำหนักขึ้นไปอีก เวลาที่นายเดียวกลับมาที่บ้าน ก็จะมีคนเรียกว่าไอ้ดำ ไม่ค่อยมีคนเรียกชื่อจริงของเขานัก นานๆครั้ง นายเดียวจึงจะกลับมาที่บ้านสักครั้ง เพราะญาติพี่น้องไม่หลงเหลือแล้วมีเพียงที่ดินผืนเดียวที่เป็นมรดกตกทอด นายเดียวนั้นไปขออาศัยที่วัด ทำคุณประโยชน์ให้กับทางวัดเป็นการตอบแทน และอยู่ได้ไม่นานก็จะไปหางานทำต่อ เป็นแบบนี้วนไปเรื่อยๆ ชาวบ้านก็ชินชากับพฤติกรรม เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายของเขาแล้ว ที่จริงแล้วไปทำงานหลายปี นายเดียวก็พอจะมีเงินเก็บไม่น้อยแต่เขาไม่มีเป้าหมายในชีวิต เพราะถึงยังไงก็ไม่เหลือใครแล้ว เขาจึงไม่มีความคิดที่จะสร้างบ้าน หรือทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เวลาผ่านไป นายเดียวอายุ ยี่สิบสาม ปีแล้ว หากเป็นเพื่อน หรือคนรุ่นเดียวกัน ก็คงจะมีลูกมีเมียกันไปหมดแล้ว แต่เขากลับไม่มีใครเลย ด้วยความที่ไปทำงานเร่ร่อนไปทั่ว อยู่ไม่เป็นที่เวลาเจอใครก็ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์เท่าไรนัก จึงทำให้จนป่านนี้เขายังไม่เคยมีความรักเลย และพอกลับมาที่หมู่บ้าน ด้วยความที่คนอื่นคิดว่าเขาไม่มีอะไร แม้กระทั่งบ้านก็ไม่มี ทำให้ยิ่งไม่มีใครอยากให้ลูกหลานมาแต่งงานกับเขา ข้าเห็นไอ้ดำมันมา มันมาเป็นเด็กวัดอีกแล้วเหรอ ใช่ เมื่อเช้ามันเดินตามหลวงตามาบิณฑบาตอยู่ ข้าก็เห็น อายุมันก็ไม่น้อยแล้วนะ นี่มันไม่คิดจะทำตัวให้ดีขึ้นหน่อยเหรอ นั่นนะสิ ก็เห็นไปทำงานตั้งหลายปี แต่ไม่มีอะไรเลย บ้านก็ยังไม่มี ก็เพราะอย่างนี้แหละถึงไม่มีใครอยากเป็นเมียกับมัน ชาวบ้านจับกลุ่มนินทาเขากันหลายคน รู้กันทั่วเรื่องของนายเดี่ยวตอนที่กลับมา คำพูดพวกนี้ นายเดี่ยวไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก เพราะถึงยังไงก็ไม่มีผลในชีวิตของเขาเลยสักนิด แต่คนที่สนิทสนมคุ้นเคยกับนายเดียว เช่นคนที่เคยอยู่ข้างบ้านนายเดียว เห็นเข้ามาตั้งแต่เด็ก ก็รู้ดีว่าชายหนุ่มนั้น ถือว่าเป็นคนที่ใช้ได้เลยทีเดียว แม้จะดูเหมือนไม่มีอนาคต แต่คนพวกนี้ไม่เคยรังเกียจ รอบนี้นายเดียวนั้นกลับมาอยู่ที่บ้านนานพอสมควร จึงทำให้ชาวบ้านพากันจับกลุ่มพูดถึงเรื่องนายเดี่ยวกันทั้งนั้น คนข้างบ้านนายเดียว แต่ก่อนนั้นเป็นครอบครัวใหญ่ ฐานะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาก แต่ก็สนิทสนมกับนายเดียวมาก ครอบครัวนี้พอถึงเวลาใกล้ฤดูทำนา ก็จะมารับหลานมาช่วยทำนา ตอบแทนด้วยข้าว เพราะบ้านญาติของพวกเขาไม่ได้มีที่ดิน จึงต้องไปทำงานหาเงินซื้อข้าว และทำงานแลกข้าวแบบนี้ เป็นที่รู้กันของชาวบ้านว่าบ้านหลังนี้ ทุกปีจะมีหลานสาวที่ชื่อลำเจียกมาอยู่ด้วย ช่วยงานในไร่นา ซึ่งลำเจียกเองก็ค่อนข้างคุ้นเคยกับที่นี่เพราะมาอยู่ทุกปี ลำเจียกนั้นเป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ปีนี้ก็โตเป็นสาวสวย หน้าตาดี ถึงวัยแต่งงานแล้ว แต่ก็เหมือนกับนายเดียว ที่บ้านไม่ได้ร่ำรวยอะไร จึงไม่มีใครอยากจะได้เป็นสะใภ้แบบนี้เพื่อไปเป็นภาระ กลัวว่าบ้านลำเจียกจะมาสร้างปัญหาให้ และก็ปีแรกที่นายเดียวได้อยู่บ้านในฤดูทำนา ได้เจอกับลำเจียกเป็นครั้งแรก ทั้งคู่ไม่ได้มีความสนใจซึ่งกันและกันนัก ก็ถือว่าเป็นคนรู้จัก ทักทายกันปกติในตอนแรก ซึ่งที่นาของนายเดียวที่มีเพียงผืนเดียวนั้น เขาได้ให้คนข้างบ้าน นี่แหละทำให้ โดยเขาได้รับส่วนแบ่งมาทุกปี ปีนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่นายเดียวก็ได้มาช่วยงานที่ไร่นาด้วย และเพราะเหตุนี้ทำให้ชายหนุ่มและลำเจียกได้พูดคุยกันบ่อยครั้ง สนิทสนมกันไม่น้อยเลย เห็นคนหนุ่มสาวพูดคุยกันถูกคอ ผู้ใหญ่ก็รู้สึกแปลกๆ ญาติของลำเจียกเองก็รู้สึกว่านายเดี่ยวนั้นก็ดีไม่น้อย เป็นคนที่ใช้ได้ หากจะคบหากันก็คงจะสนับสนุน ติดเพียงอย่างเดียวคือ นายเดียวไม่มีความมั่นคงเท่าไหร่นัก ลำเจียก ป้ามีเรื่องจะถามเอ็งหน่อย เรื่องอะไรเหรอจ๊ะป้า เรื่องเอ็งกับไอ้ดำนั่นแหละ พี่เดียวละจ๊ะ เออ เอ็งคิดยังไงกับมันฮะ พี่เขาก็เป็นคนดีจ้ะ ฉันพูดคุยด้วยแล้วก็สบายใจ เอ็งชอบมันใช่ไหม ป้าถามอะไรอย่างนี้แหละจ๊ะ พอถูกถามความในใจ ลำเจียกก็หน้าแดงขึ้นมาทันที ทำให้ผู้เป็นป้ารู้ว่าหลานสาวของตนคิดยังไงกับอีกฝ่าย ลำเจียกยอมรับว่าตนนั้นถูกใจนายเดี่ยวไม่น้อย เพราะเขามีความเป็นสุภาพบุรุษให้เกียรติเธอ ไม่เหมือนคนอื่นในหมู่บ้านที่ชอบพูดจาไม่ดีและมองด้วยสายตาที่ไม่น่าไว้วางใจ เหมือนว่าความรู้สึกของทั้งสองจะตรงกัน เพราะนายเดี่ยวเองก็ถูกใจลำเจียกเช่นเดียวกัน ทั้งสองพบปะกันบ่อยครั้ง จนวันหนึ่งได้เปิดเผยความรู้สึก จากนั้นก็คบหากัน เรื่องที่ทั้งสองคนคบหากันนั้น ครอบครัวของป้า หรือข้างบ้านนายเดี่ยวก็รู้ดี ไม่มีใครห้าม หนำซ้ำยังสนับสนุนอีกด้วย เพราะมีความรัก ทำให้นายเดี่ยวนั้นอยู่ที่หมู่บ้านต่อ ยังไม่คิดจะไปทำงาน จนกระทั่งฤดูเก็บเกี่ยว เอาข้าวขึ้นเล้า ลำเจียกก็ต้องกลับบ้านของเธอไป นายเดียวก็ต้องหางานทำเช่นกัน เพราะจะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว ทั้งสองไม่อยากห่างกันเลยสักนิด จนกระทั่งป้าของลำเจียกเรียกนายเดียวไปคุยในเย็นวันหนึ่ง ป้า ป้าเรียกฉันเหรอ ข้าจะคุยกับเอ็ง เรื่องนางลำเจียกนั่นแหละ ลำเจียกทำไมเหรอจ๊ะ ตอนนี้หลานข้ามันก็ควรจะแต่งงานแล้ว เอ็งคิดยังไงวะ เอ็งจริงจังกับหลานข้าหรือเปล่า ป้า ฉันจริงจังจริงๆจ้ะ ไม่คิดจะเล่นๆเลยนะ ฉันรักลำเจียกจริงๆ แล้วเอ็งวางแผนอนาคตไว้ยังไง จะแต่งงานกันมีลูกกันหรือว่ายังไง ฉันยังไม่ทันคิดเลยจ้า เอ็งควรคิดได้แล้ว โตขนาดนี้แล้ว จะมาเร่ร่อน ไม่เป็นร่องเป็นรอยอยู่แบบนี้ไม่ได้นะไอ้ดำ นายเดี่ยวได้รับคำแนะนำและสั่งสอนจากป้าของลำเจียกมาหลายอย่าง ก็ตกตะกอนความคิด อยากจะมีอยากจะได้เหมือนคนอื่น มีเป้าหมายในชีวิตแล้ว ซึ่งพอหลังจากที่พูดคุยกับป้าของลำเจียกวันนั้นแล้ว ผ่านไปไม่กี่วัน สองคนคู่รักก็ต้องแยกจากกัน นายเดียวและลำเจียกให้สัญญากันว่าจะรอกันไม่มีทางปันใจไปไหน หลังจากที่นายเดียวกลับมาทำงานแล้วเขาก็ตั้งใจมากกว่าเดิมและยังหาเวลามันไปแวะเวียนหาคนรักตลอดซึ่งบ้านของลำเจียกก็ไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านของนายเดียวนักอยู่จังหวัดเดียวกันแต่คนละอำเภอ ลำเจียกไม่รู้เลยว่าตลอดระยะเวลาที่นายเดียวไปหาเธอทุกครั้งเขาจะแวะกลับมาที่หมู่บ้านเริ่มปรับที่ดินและสร้างบ้านโดยไหว้วานจ้างคนในหมู่บ้านนั่นแหละมาช่วย บ้านหลังใหม่ที่กำลังสร้างก็หลังใหญ่ไม่น้อยเพราะนายเดี่ยวคิดจะลงหลักปักฐานแล้วชาวบ้านที่เคยพูดจาดูถูกหัวเราะเยาะเขาก็แทบไม่อยากเชื่อว่านายเดี่ยวนั้นจะมีเงินมากมายมาสร้างบ้านหลังใหญ่ได้ นี่เอ็งเห็นบ้านไอ้ดำหรือยังผัวข้าไปทำงานที่นั่น บอกว่ามันสร้างบ้านหลังใหญ่ ของที่เอามาทำก็มีแต่ของดีๆทั้งนั้น ผัวข้าก็บอกไม่คิดเลยนะว่ามันจะมีเงินเยอะขนาดนี้นะ นั่นสิดูไม่ออกเลยว่ามันเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทอง ได้ยินว่ามันคิดจะแต่งงานเลยสร้างบ้านเตรียมไว้ กลับใครล่ะลูกสาวบ้านไหน ก็หลานสาวข้างบ้านนั่นไงที่ชื่อลำเจียกนะ อ๋อข้ารู้จัก ลำเจียกมันเป็นเด็กดีนะ คนก็พูดกันไปทั่ว หลายคนที่ไม่รู้ความสัมพันธ์ของนายเดียวกับลำเจียก พอเห็นว่านายเดียวมีเงินมากมายก็คิดอยากจะได้เป็นเขย แต่นายเดี่ยวนั้นไม่สนใจใครเลยตั้งหน้าตั้งตาทำงานและแวะเวียนไปหาคนรักสลับกลับมาดูบ้านใหม่เป็นระยะระยะ ครอบครัวของลำเจียกนั้นมีเพียงกันสี่คน พ่อแม่ลำเจียกและน้องชาย ซึ่งพอนายเดี่ยวมาเยี่ยมเยียนหาพ่อแม่ก็ไม่ค่อยจะชอบใจนัก ต้องยอมรับเลยว่าบุคลิกนั้นสำคัญเป็นอย่างมากในการสร้างความประทับใจให้กับคนอื่นในครั้งแรก แต่นายเดี่ยวกลับเป็นคนซื่อๆไม่มีพิษมีภัย เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าครอบครัวของคนรักนั้นไม่ชอบตน เป็นเพราะนายเดี่ยวนั้นตัวดำเมี่ยมหน้าตาดุดันไม่เหมือนคนดีเท่าไรนัก อีกทั้งพอถามลูกสาวที่เป็นคนรักของนายเดียวก็พอจะรู้ประวัติมาบ้าง เริ่มจากเป็นเด็กกำพร้าไม่มีพ่อแม่ พ่อตาที่เลี้ยงดูมาตายก็เร่ร่อนไปนอนวัดและหางานทำ แต่จนกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองต้องอาศัยไปนอนวัด ซึ่งไม่มีพ่อแม่คนไหนที่จะเห็นด้วยให้ลูกแต่งงานกับคนแบบนี้ เอ็งเลิกกับมันเถอะ ทำไมล่ะจ๊ะแม่ พี่เดียวเขาเป็นคนดีนะจ๊ะ คนดียังไงของเอ็ง จากที่เอ็งเล่ามา มันไม่มีอะไรดีสักอย่าง แต่เรารักกันนะจ๊ะแม่ รักกันยังไง มันกินไม่ได้ เอ็งไม่เห็นเหรอ ว่าบ้านเราลำบากกันขนาดนี้ เอ็งจะแต่งงานเอาผัวมาเลี้ยงดูเหรอ แม่ พี่เดี่ยวเขาก็ทำงานนะจ๊ะ ทำงานยังไง ไม่มีอะไรสักอย่าง พ่อแม่ของลำเจียกไม่รอช้า พอได้ฟังลูกสาวเล่าจบ ก็รีบบอกให้เธอเลิกกับเขาทันที ทำเอาลำเจียกตั้งตัวไม่ทัน รีบแก้ตัวแทนคนรัก และพยายามอธิบายให้พ่อกับแม่ฟัง แต่พวกท่านก็สอนเธอกลับมา ไม่อยากให้ลูกลำเจียก ถูกความรักบดบังสายตา และพาตัวเองไปลำบาก แม้ครอบครัวจะยากจน แต่ก็ไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอก ให้ลูกสาวไปแต่งงานกับคนไร้บ้านอย่างนายเดี่ยวแน่นอน ลำเจียกนั้นเศร้ามาก ไม่ว่าจะอธิบายยังไง พ่อกับแม่ก็ไม่ยอมรับฟัง อีกทั้งเวลาที่นายเดี่ยวมาที่บ้าน พวกท่านก็แสดงออกชัดเจนว่าไม่ชอบเขา แรกๆนายเดี่ยวก็ไม่รู้อะไร แต่พอเห็นอาการของลำเจียกที่ค่อนข้างลำบากใจ เขาก็ค่อยๆจับสังเกตได้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ถอดใจ จับมือลำเจียกแน่น และให้สัญญาว่าจะข้ามผ่านมันไปด้วยกัน เขาหมั่นแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนบ้านของคนรักบ่อยขึ้น และซื้อของมาฝาก เอาใจว่าที่พ่อตาแม่ยาย แต่พวกท่านก็ไม่ได้มองเขาดีขึ้นเลย พอห้ามลูกสาวไม่ได้ พ่อกับแม่ของลำเจียกก็ไม่ได้ล้มเลิกความคิดแต่อย่างใด ถึงขั้นกำลังมองหาลูกเขยที่คิดว่าเหมาะสมกับลูกสาวของพวกตน แม้ฐานะของพวกเขาจะเลือกอะไรมากไม่ได้ แต่ก็ดีกว่าให้ลำเจียกแต่งงานกับนายเดี่ยวเป็นไหนๆ ลำเจียกเริ่มรู้ตัวแล้วว่าพ่อกับแม่ของเธอกำลังจับเธอคลุมถุงชน ซึ่งเธอก็ร้อนใจมาก รีบปฏิเสธทันที ฉันรู้นะว่าพ่อกับแม่คิดอะไร ฉันไม่แต่งกับใครทั้งนั้นนอกจากพี่เดียว เอ็งนี่มันไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีนางลำเจียก พ่อกับแม่หวังดีกับเอ็งนะ ฉันรู้ดีว่าพ่อกับแม่หวังดี แต่ฉันขอเธอนะ ให้โอกาสฉันกับพี่เดียวเธอจ้ะ พ่อกับแม่อย่าขัดขวางพวกเราเลยนะ ลำเจียกนั้นทั้งร้องไห้อ่อนวอนขอร้องให้พ่อกับแม่ล้มเลิกความคิด ยืนกรานว่าหากไม่ใช่นายเดียวเธอจะไม่ยอมแต่งงานกับใคร ทำให้พ่อและแม่นั้นโกรธมากไม่ยอมพูดคุยกับเธอเลย เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่ลำเจียกขัดใจพ่อกับแม่ ตั้งแต่เด็กจนโตเธอก็ไม่เคยขัดใจพ่อแม่เลยสักครั้ง แต่คราวนี้เพียงเพราะผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้ายิ่งทำให้พ่อแม่นั้นไม่ชอบนายเดียวเข้าไปกันใหญ่ โทษว่านี่คือความผิดของชายหนุ่ม ลำเจียกเองก็รู้ว่าตนผิดแต่เธอเชื่อในหัวใจตัวเองและเชื่อมั่นในคนรัก นายเดี่ยวนั้นเป็นคนดีเขาคงไม่มีทางทำให้เธอผิดหวัง และถึงตอนนี้ยังไม่มีอะไร แต่เธอสามารถสร้างกับเขาได้ ลำเจียกพยายามทำความดีชดเชยความผิดของตัวเองไถ่โทษกับพ่อแม่ แต่พวกท่านก็ยังคงไม่ยอมหายโกรธยังคงมึนตึงใส่เธอเหมือนเดิม ทำให้ลำเจียกนั้นเศร้ามากไม่รู้จะทำยังไงให้พวกท่านหายโกรธและยอมให้โอกาสพวกตน นายเดี่ยวเห็นคนรักดูเศร้าซึมไปในช่วงนี้เขาก็จับสังเกตได้ลำเจียกนั้นไม่อยากให้คนรักคิดมากคิดว่าตนเป็นต้นเหตุที่ทำให้เธอทะเลาะกับพ่อกับแม่ก็เลยไม่ได้บอกกับเขาจนนายเดี่ยวพยายามเค้นถามในวันหนึ่ง ลำเจียกเป็นอะไรหรือเปล่าเล่าให้พี่ฟังได้นะ ไม่มีอะไรหรอกจ้าพี่เดียว เล่ามาเถอะ เราเป็นคนรักกันนะมีอะไรก็ต้องช่วยกันแก้ไขสิ พ่อกับแม่โกรธที่ฉันไม่ยอมเลิกกับพี่ แล้วลำเจียกอยากจะเลิกกับพี่ไหม ถามอะไรแบบนี้ล่ะจ๊ะ ฉันไม่ยอมหรอกไม่อย่างนั้นจะถูกพ่อแม่โกรธอย่างนี้หรอ พี่ขอโทษนะที่ทำให้ลำเจียกคิดมาก พี่จะไปพูดกับพ่อแม่เองไม่ต้องห่วงนะ ซึ่งคำตอบที่ได้รับก็ไม่เกินความคาดหมายของนายเดี่ยวมากนัก เขาเองก็พอจะเดาได้ว่าครอบครัวของคนรัก ไม่ชอบตนเพราะอะไร นายเดี่ยวไม่อยากให้คนรักคิดมากเขาจึงขอมาพูดคุยกับพ่อแม่ของเธอเอง วันต่อมา นายเดี่ยวมาหาพ่อกับแม่ของลำเจียกที่บ้านในตอนที่หญิงสาวไม่อยู่ มาทำไมลำเจียกไม่อยู่หรอก ฉันมาหาพ่อกับแม่จ้ะไม่ได้มาหาลำเจียก มาหาพวกข้าทำไม ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยจ้ะ ข้าไม่มีเรื่องจะคุยกับเองเข้าเรื่องเลยละกันเลิกยุ่งกับลูกสาวข้าซะ ทำไมจ๊ะพ่อกับแม่ทำไมถึงไม่ชอบฉัน แล้วเองเคยย้อนดูตัวเองไหมว่ามีอะไรพวกข้าชอบบ้างไม่มีอะไรสักอย่าง แล้วจะให้ลูกข้าแต่งกับเองได้ยังไง ฉันรู้นะจ๊ะว่าพ่อแม่เป็นห่วง กลัวว่าลำเจียกจะลำบาก แต่พ่อแม่ไม่ต้องห่วง ฉันกำลังสร้างบ้าน เรื่องนี้ไปถามป้าของลำเจียกก็ได้ ฉันสัญญานะจ๊ะ ว่าจะรักและดูแลลำเจียกอย่างดี ไม่ให้เธอลำบากแน่นอนจ้ะ พ่อกับแม่ให้โอกาสฉันสักครั้งนะจ๊ะ พอได้เปิดปากพูดคุยกันได้เคลียร์ใจกันแล้ว นายเดี่ยวก็โล่งอกเป็นอย่างมาก พ่อกับแม่ของลำเจียกก็ดูเหมือนจะอ่อนลง พ่อกับแม่รู้เรื่องที่นายเดี่ยวกำลังสร้างบ้าน และไม่ได้เป็นคนเร่ร่อน แท้จริงแล้วยังมีที่นาให้คนอื่นทำอยู่ แต่เพราะที่ผ่านมาตัวคนเดียว จึงไม่คิดจะสร้างบ้าน และอยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง ตามจริงพวกท่านก็ไม่ได้เห็นแก่เงิน แต่เพราะไม่อยากให้ลูกสาวต้องลำบาก จึงเข้มงวดแบบนี้ แต่หากนายเดี่ยวมีความมั่นคง ก็ไม่คิดจะห้ามอีก ปัญหานี้หมดไป ทำให้ลำเจียกดีใจมาก แต่ถามทั้งพ่อแม่และคนรัก ก็ไม่รู้ว่าพวกเขาคุยอะไรกัน แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ไม่เสาซี อีกทั้งมีความสุขมาก พ่อกับแม่เห็นลูกสาวมีความสุขมาก ก็ดีใจเช่นเดียวกัน และไม่ได้ห้ามปรามลูกสาวอีก เรื่องบ้านที่กำลังสร้าง นายเดี่ยวขอให้พ่อแม่ช่วยปิดไว้ก่อน ไม่ให้ลำเจียกรู้ รอให้สร้างบ้านเสร็จ เขาจะพาเธอไปดูเองให้เห็นกับตา เวลาผ่านไป ใกล้จะถึงฤดูทำนาอีกครั้ง บ้านของนายเดี่ยวก็เข้าที่เข้าทาง เตรียมที่จะย้ายเข้าอยู่ได้แล้ว นายเดี่ยวในตอนนี้ มีบ้าน มีไร่นา พร้อมทุกอย่างแล้ว จึงไปพูดคุยเรื่องแต่งงานกับญาติของลำเจียก ที่อยู่บ้านข้างๆของเขาก่อน ทางนั้นก็ได้ให้คำแนะนำมาอย่างนี้ เขาได้ขอให้ผู้ใหญ่บ้านที่รู้จักกับตาของเขา เป็นผู้ใหญ่สู่ขอลำเจียกให้ ขบวนขันหมากแห่ไปที่บ้านของลำเจียก และได้มีการพูดคุยเรื่องงานแต่งงาน ตกลงสินสอด กำหนดวัน ซึ่งตามฤกษ์ยามที่หามาได้ ก็อีกไม่กี่วันนี้ งานแต่งงานก็ไม่ได้จัดยิ่งใหญ่ เชิญญาติพี่น้องและคนรู้จักมาเป็นสักขีพยานร่วมกันก็เท่านั้น ลำเจียกเองก็เพิ่งรู้ว่าเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมา คนรักนั้นได้ทำอะไรบ้าง วางแผนอนาคตไว้ยังไง เธอซาบซึ้งใจมากเมื่อเห็นบ้านหลังใหญ่ตรงหน้า หลังจากที่นายเดี่ยวพามาดูแล้ว หลังแต่งงานเราชวนพ่อแม่ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะ จะดีเหรอพี่ นี่บ้านพี่นะ จะให้พ่อกับแม่ฉันมาอยู่ได้ยังไง ทำไมจะไม่ได้ พ่อแม่ลำเจียกก็เหมือนพ่อแม่พี่นั่นแหละ ขอบคุณนะจ๊ะพี่เดียว ขอบคุณมากจริงๆ นายเดี่ยวก็ใจกว้าง ชวนครอบครัวของลำเจียกมาอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังใหม่ เพราะว่าสาเหตุที่เขาสร้างบ้านหลังใหญ่นี้ ก็เพื่อความมั่นคง เพื่อครอบครัวเมียนั่นเอง ลำเจียกซาบซึ้งใจจนร้องไห้ ขอบคุณคนรักไม่ขาดปากกันเลยทีเดียว พ่อกลับมาถึงบ้าน ลำเจียกก็ชวนพ่อแม่ไปอยู่ด้วย แต่ว่าพวกท่านไม่ยอมไป กลัวว่าคนจะมองลูกสาวไม่ดี ลำเจียกเกลี้ยกล่อมอยู่นานก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายก็ต้องยอมถอยเองไปก่อน รอผ่านไปอีกสักพักค่อยคุยกันอีกที จวบจนมาถึงวันแต่งงาน จัดขึ้นที่บ้านของนายเดียว ชาวบ้านในหมู่บ้านก็ต่างมาร่วมแสดงความยินดี กับเจ้าบ่าวตัวดำด้วยความจริงใจ บางคนเห็นทั้งสินสอดและบ้านหลังใหม่นี้ ที่นายเดียวทำเพื่อเมียก็พากันเสียดาย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นายเดี่ยวและลำเจียกต่างมีความสุขมาก งานแต่งงานผ่านพ้นไป สองคู่บ่าวสาว ข้าวไหม้ปลามันก็รักใคร่กันเป็นอย่างมาก จากนั้นพอเก็บกวาดงานเสร็จ ทั้งสองก็พากันกลับบ้านลำเจียก ไปเก็บของและถือโอกาสเกลี้ยกล่อมพ่อกับแม่ของลำเจียกอีกที พ่อแม่ไปอยู่ด้วยกันเถอะนะจ๊ะ ใช่จ้ะ ลำเจียกเป็นห่วงพ่อแม่และน้อง ไปอยู่ด้วยกันจะได้สบาย ข้าไม่เอาด้วยหรอก อยู่บ้านนี่แหละ พวกเองน่ะแต่งงานกันแล้วก็อยู่กันไป แต่ฉันเป็นห่วงนี่จ๊ะ ไม่ต้องห่วงหรอก พวกข้าดูแลกันได้ แต่ว่าทางนั้นก็ยืนกรานที่จะไม่ไป สุดท้ายนายเดียวและลำเจียกก็บังคับไม่ได้ พอย้ายมาอยู่บ้านสามี ลำเจียกก็รับหน้าที่เป็นแม่บ้านแม่เรือน ส่วนนายเดียวก็กำลังไปเรียนรู้การทำนา เพราะนี่เป็นปีแรกที่ชายหนุ่มนั้นกลับมาทำนาของตัวเอง ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนที่รับหน้าที่เป็นคนสอน เป็นคนข้างบ้านที่ตอนนี้กลายเป็นญาติเมียของเขานั่นเอง นายเดี่ยวมุ่งมั่นและตั้งใจเรียนรู้มาก ไม่นานก็จำได้หมด นำมาปรับใช้ในไร่นาของตัวเอง ทางด้านพ่อตาแม่ยายก็มีแวะเวียนมาช่วยบ้าง พอถึงฤดูเก็บเกี่ยว เอาข้าวขึ้นเล้าแล้ว นายเดียวก็ได้แบ่งข้าวครึ่งหนึ่งไปให้ครอบครัวของเมีย ท่ามกลางสายตาอิจฉาของชาวบ้านคนอื่นๆ นี่เห็นหรือเปล่า ข้าเห็นไอ้ดำมันขนข้าวไปบ้านเมียมันตั้งเยอะ เห็นสิ มันดีกับพ่อแม่เมียมันจริงๆนะ แต่ก่อนข้าทำไมไม่คว้ามันไว้วะ ถ้ามันจะเป็นเขยข้าคงดี ลูกสาวเองนะเหรอ ขยันเด็กครึ่งของเมียมันก่อนเธอ นั่นสิ แต่ก็สมกันนั่นแหละ ไอ้ดำมันก็ขยัน ส่วนนางลำเจียกมันก็ขยัน แต่ก็ได้แค่นินทาด้วยความอิจฉาเท่านั้น เพราะหาเรื่องว่าไม่ได้เลย ลำเจียกตั้งแต่แต่งงานมาอยู่บ้านของนายเดียว ก็ขยันขันแข็ง ช่วยผัวทำมาหากิน งานหนักเอาเบาสู้ ไม่เกี่ยงเลยสักนิด ขนาดคนที่อิจฉาพยายามจับผิด ยังหาเรื่องว่าไม่ได้เลยสักนิด พอหลังจากเอาข้าวขึ้นแล้วแล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าไม่มีงานอะไรให้ทำแล้ว หากเป็นปกติ นายเดียวก็คงไปหางานทำ เร่ร่อนไปเรื่อย แต่ตอนนี้เขาได้แต่งงานแล้ว จะไปหางานทำ ทิ้งเมียไว้ที่บ้านก็กระไรอยู่ จึงพยายามคิดหาอะไรทำดี และจากประสบการณ์หลายปีที่ทำงานมาสารพัดอย่าง นายเดี่ยวถือเป็นคนมีประสบการณ์มาก ทำเป็นทุกอย่าง เขาเคยไปรับจ้างตัดไม้ และนำไปเผาถ่าน ส่งให้กับโรงงานหรือส่งขาย ซึ่งรายได้ก็ดีไม่น้อย จึงมีความคิดอยากจะทำ นายเดี่ยวนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับเมีย ลำเจียกก็บอกทันทีว่า พ่อของเธอทำเตาเผาถ่านเป็น แต่ก่อนที่บ้านลำเจียกก็เผาถ่านใช้ นายเดี่ยวจึงรีบไปถามพ่อตา และถามคนที่รับซื้อถ่านด้วย ผ่านไปสักพัก เขาก็ตัดสินใจนำเงินเก็บที่เหลือจากการทำงานมาหลายปี นายเดี่ยวนำเงินส่วนหนึ่งไปสร้างบ้าน และนำไปเป็นสินสอดแต่งเมีย เหลือแค่ส่วนเดียว เขาก็ทุ่มหมดหน้าตัก นำมาลงทุนทั้งหมด โดยแรกเริ่มจากการซื้อรถกระบะมือสองราคาไม่แพงมาก และขับไปหาซื้อไม้ตามสวน ตามไร่นาของชาวบ้าน มีที่ไหนที่กำลังบุกเบิกที่ดิน เขาก็จะไปเหมา ซื้อมาเผาถ่าน โดยมีครอบครัวของลำเจียกมาช่วยด้วย เพราะว่าลูกเขยคิดจะทำกิจการ พ่อตาแม่ยายจึงยอมย้ายมาอยู่ด้วย และช่วยกันสร้าง ไม่เพียงแค่เผาถ่านขาย แต่นายเดี่ยวยังไปรับผัก ผลไม้ นำมาให้ลำเจียกตั้งแผงขายที่ตลาดในอำเภอ หารายได้เพิ่มไปอีกส่วนหนึ่ง แม่ยายก็ช่วยปลูกผักเพิ่ม ในช่วงที่นายังไม่ทำ ก็ได้กำไรมาอีก ซึ่งพอนำมารวมกันแล้ว ก็ได้จำนวนไม่น้อยเลยในแต่ละเดือน นายเดี่ยวและลำเจียก ส่งน้องชายคนเล็กเรียน และดูแลพ่อแม่ของลำเจียกเป็นอย่างดี กิจการของนายเดี่ยวก็ดีขึ้น มีการเพิ่มเตาเผาถ่าน และสร้างโกดังเก็บถ่าน ชวนเพื่อนบ้านหรือญาติของลำเจียกมาช่วยงาน ไอ้ดำที่ชาวบ้านเรียกตอนนี้ มีธุรกิจเผาถ่านขาย รายได้เป็นกอบเป็นกำเลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นไม่นานลำเจียกก็ได้ตั้งท้อง มีลูกชายให้กับนายเดี่ยวคนแรก และเป็นหลานคนแรกของบ้าน ทุกคนเห่อสมาชิกใหม่เป็นอย่างมาก พอหลังจากที่ลูกชายเกิดมา กิจการนายเดี่ยวก็ติดปีก ขายดิบขายดี มีคนรับไปขายเพิ่มขึ้น นายเดี่ยวเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง นำไปซื้อที่ดิน และตัดสินใจลงทุนทำสวนทุเรียน โดยทุกคนในครอบครัวต่างก็ให้การสนับสนุน พอบุกเบิกที่ดินเสร็จ นายเดี่ยวก็ปรับปรุงดิน นำต้นกล้ามาลง เวลาผ่านไปจากต้นกล้าทุเรียนต้นเล็กๆ ก็เริ่มเติบใหญ่ หลายปีก็สามารถผลิดอกออกผลแล้ว ปีแรกแม้ผลผลิตจะไม่มาก และไม่มีประสบการณ์ แต่นายเดี่ยวก็พยายามทำ ปีต่อมาผลผลิตเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัว เงินทุนที่ลงไปกลับมา ทั้งสวนทุเรียน กิจการถ่านก็ไปได้ด้วยดี ตอนนี้ชีวิตของเขานั้นถือว่าลงตัวเป็นอย่างมาก ครอบครัวก็รักใคร่ พ่อแม่ของลำเจียกยอมรับลูกเขยคนนี้จนสุดหัวใจ รักเหมือนลูกคนหนึ่งไปแล้ว ยอมรับว่าที่ครอบครัวมีกินมีใช้ ลืมตาอ้าปากได้ ก็เพราะลูกเขยตัวดำที่พวกเขาเคยดูถูกดูแคลนคนนี้ นายเดี่ยวเองก็รักและดูแลพ่อแม่ น้องของเมียได้ไม่ขาดตกบกพร่องเช่นกัน ครอบครัวรักใคร่และกำลังเจริญก้าวหน้า กลายเป็นที่รู้จักของคนทั้งจังหวัด นายเดี่ยวและลำเจียกภูมิใจมากที่พวกตนจับมือกันข้ามผ่านอุปสรรคมาได้ จนมีวันนี้เป็นอนาคตที่สดใสไร้ขีดจำกัด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราเกิดมามีคุณค่าในตัวเอง อย่าให้คำพูดของคนอื่นมาลดทอนคุณค่าของตัวเรา และอย่าให้มันมามีผลในชีวิตของเราขนาดนั้น จงมีความสุขในสิ่งตนเองเป็นจะดีกว่า หากไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ก็จงภูมิใจในสิ่งที่ตนเองมี